ให้เสียงพากย์โดย คิเนกิ
ฮะ เอ้ย นี่นายตื่นสิยะมานอนข้างๆฉันทำไมเนี่ย ตื่นได้แล้วย่ะ
อะไรกัน เสียงดังชะมัด เช้าแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้บอกให้หลับใช่ไหม ทำไมนายต้องมานอนข้างๆฉันกันเล่า
นี่มันเตียงของฉัน ไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อฟังความเห็นแก่ตัวของเธอหรอก
เฮ้ย นายไม่ได้ทำอะไรแปลกๆใช่ไหม
ไม่มีทางที่ฉันจะทำแบบนี้กับเด็กน้อยอย่างเธอหรอก
นั่นน่ะสินะ โลโลโนอาไม่ได้ไปที่นั่นอยู่แล้วนี่ ถ้านายไม่ใช่ลุงที่เหี่ยวเฉา มีผู้หญิงอย่างฉันนอนอยู่ข้างๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่มีทางหรอกนะ
ฮะ งั้นเหรอ
เอ๊ะ
ที่ทำตัวหยาบคายนัก ถ้าอย่างนั้น
ฮะ
ตอนนี้เริ่มทำอะไรสักอย่างได้สินะ
อึ ค่ะ โฮซุฮอนโล
โอ้ ฮึบคิดว่ามันจะได้ผลกับฉันเหรอ
เฮ้ย โถเฮ้ย จำไว้เลยนะ สักวันฉันจะทำให้นายคุกเข่าเลยคอยดู เฮ้ย
เออไม่เข้าใจผู้หญิงเลยจริงๆยายเด็กผีเอ้ย
行くぞゴースト娘。
私に命令するんじゃねえ。